สวัสดีครับ พวกเรากลุ่มนักศึกษาที่ได้ไปฝึกงานที่โรงแรม Moracea by Khao Lak Resort อยู่ที่ตำบลคึกคัก อำเภอตะกั่วป่า จังหวัดพังงาครับ โดยสวัสดิการของโรงแรมจะมีเบี้ยเลี้ยงเดือนละ สี่พัน อาหาร สาม มื้อ ชุดยูนิฟอร์ม หอพักฟรี ประกันสังคม รถรับส่งพนักงาน แล้วก็วันหยุดประเพณีครับ โดยที่หอพักจะมี สอง หอพักแยกชายกับหญิงนะครับ ในหอพักจะมีแค่เตียงกับพัดลมให้มาแค่สองอย่าง แล้วก็ถ้าไปกันหลายคนอาจจะได้นอนห้องเดียวกันนะครับ หลังหอก็จะเป็นป่าแล้วก็ภูเขา ส่วนที่หอจะมีตุ๊กแกเยอะมากนะครับ เรื่องอาหารการกินส่วนใหญ่จะเป็นแกงใต้นะครับ เป็นอาหารใต้ เนื้อสัตว์ก็จะเป็นไก่กับปลาซะเยอะ แล้วก็ช่วงเช้าจะเป็นผัดเส้น ผัดซีอิ๊วหรือว่าข้าวผัดนะครับ ส่วนช่วงเย็นก็จะเป็นแกงกับปลาส่วนใหญ่ โดยในการทำงานเราจะขอเริ่มที่แผนก Food and Beverage นะครับ ก็การทำงานจะมี สาม กะเวลาทำงานทั้งหมด เก้า ชั่วโมง มีกะตีห้าครึ่งถึงบ่ายสองครึ่ง แปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็น แล้วก็บ่ายสองถึงห้าทุ่มครับ ในช่วงตีห้าเราจะมาจัดโต๊ะมาเซตมีดส้อม แล้วก็เซตเกลือพริกไทยสำหรับเปิดห้องอาหารในช่วงเวลาหกโมงครึ่งครับ หน้าที่ในการทำงานเราก็ช่วงเช้าช่วง breakfast เราจะคอยเดินเก็บจานเก็บแก้วให้แขก พอประมาณ สิบโมงถึง สิบโมงครึ่งแขกเริ่มหมดเราจะเริ่มเก็บของโดยฝ่ายหญิงส่วนใหญ่จะเก็บเกลือพริกไทย เช็ดโต๊ะ จากนั้นก็จะมาเช็ดมีดส้อมสำหรับวันถัดไปครับ ส่วนผู้ชายจะได้ใช้แรงยกพวกจานและแก้วไปในครัว และยกแก้วมาเช็ดแล้วก็จัดเรียงเพื่อวันต่อไปครับผม หลังจากนั้นนะครับช่วงประมาณเที่ยงเราก็จะไปพักกินข้าว พอเสร็จจากกินข้าวเราก็จะมาประจำอยู่ที่บาร์เพื่อเปิดขาย lunch นั่นเองครับผม ช่วงบ่ายฝ่ายชายนะครับ ส่วนใหญ่จะได้คอยเดินเสิร์ฟอาหาร เคลียร์บล็อกจาน แล้วก็มีได้รับออเดอร์บ้างเป็นบางครั้งครับ ส่วนฝ่ายหญิงจะได้เดินเสิร์ฟเครื่องดื่ม เก็บโต๊ะ แล้วก็มีรับออเดอร์บ้างครับ ส่วนในช่วงบ่ายสามถึงสี่โมงเย็นเราจะเริ่มจัดโต๊ะเซตมีดส้อมเพื่อเตรียมสำหรับดินเนอร์ หลังจากนั้นสี่โมงครึ่งนะครับ เราก็จะไปกินข้าว พอกลับมาหลังจากกินข้าวนะครับ ช่วงดินเนอร์เราก็จะทำงานเหมือนกับช่วง lunch โดยคอยเดินเสิร์ฟอาหาร เก็บจาน แล้วก็คอยบริการแขกในเรื่องต่างๆนะครับ พอประมาณช่วงสี่ทุ่มแขกเริ่มหมดเราก็จะคอยทยอยเก็บของเก็บโต๊ะนะครับ แล้วก็เตรียมตัวสแกนนิ้วกลับบ้าน โดยปกติเราจะจัดดินเนอร์อยู่นอกห้องอาหารนะครับ แต่ถ้าหากมีฝนตก เราก็จะมาจัดดินเนอร์ข้างในก็ปูผ้า จัดโต๊ะเซตมีดส้อมเหมือนเดิมนะครับ ตามปกติ และที่โรงแรมนี้นะครับ ทุกวันพฤหัสจะมีทีมบุฟเฟ่ดินเนอร์ ซึ่งคนที่เข้างานตีห้าครึ่งจะต้องออกไปพักเบรกช่วงเที่ยง และกลับมาเข้างานอีกทีตอนห้าโมงเย็นจนถึงห้าทุ่ม ส่วนคนที่เข้างานกะบ่ายนะครับ จะต้องเข้างานเที่ยงจนถึงห้าทุ่มครับ รวมไปถึงทุกงานเทศกาลด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานวันคริสต์มาส วันปีใหม่ หรือว่าวันตรุษจีน โดยช่วงเทศกาลวันปีใหม่วันสิ้นปีนะครับ อาจจะเหนื่อยหน่อย เพราะว่าคนที่เข้างานตีห้าครึ่งจะต้องลากยาวไปจนถึงห้าทุ่มหรือว่างานจบ ส่วนคนที่เข้ากะบ่ายจะต้องเข้างาน สิบเอ็ดโมงจนถึงห้าทุ่มหรือว่าจนงานจบนั่นเองครับ
ในส่วนของน้องฝึกงานจะทำงานแค่ สอง กะ คือกะเช้าแล้วก็กะบ่ายนะคะ ในส่วนของกะเช้าก็จะดู departure expected ว่ามีห้องไหนบ้างที่ check out ในวันถัดไป แล้วก็จะเอาแฟ้มห้องที่ check out มาดูว่าห้องไหนบ้างที่ยังไม่ได้จ่ายบิล แล้วก็มาทำ guest registration card เพื่อเตรียมเช็คอินในวันถัดไป จากนั้นก็มาเช็ค birthday ว่ามีแขกห้องไหนบ้างที่มีวันเกิดในระหว่างที่เข้าพักอยู่ที่โรงแรมของเรา หลังจากเสร็จงานประมาณหกโมงครึ่งถึงเจ็ดโมงเราก็จะไปทานข้าวเช้ากัน แต่ถ้าเกิดว่ามีแขกมาเช็คอินในตอนเช้าแต่เช้าแล้วก็ทำตาม step ก็คือเสิร์ฟน้ำ inform ข้อมูลโรงแรมให้แขก แล้วก็ลงข้อมูลแขกในระบบ คีย์ข้อมูลแขกลงตมสิ่งที่ทำในตอนเช้าก็จะประมาณนี้ค่ะ แล้วก็ในส่วนของกะบ่ายก็เช็คดูว่าห้องที่จะเช็คอินในวันถัดไป มีห้องไหนบ้างที่เป็น อาร์ พี ที เป็นห้องที่มาฮันนีมูน พอทราบว่ามีห้องไหนบ้างก็มาออก amenity เพื่อส่งให้แผนกต่างๆ เพื่อจะเตรียมของเพื่อจะ set up ในห้องแขก แล้วก็มา recheck birthday อีกรอบเผื่อมีลูกค้ามาเช็คอินใหม่อาจจะมี birthday เพิ่ม พอเสร็จแล้วก็มาทำคีย์การ์ดเพื่อเตรียมเช็คอินในวันถัดไป พอช่วงบ่ายประมาณบ่ายสามสี่โมงห้องอาหารก็จะเอาบิลมาส่ง เราก็ต้องตรวจเช็คบิลแล้วก็นำบิลไปเก็บใส่แฟ้มตามห้อง ถ้าเกิดว่ามีแขกมาเช็คอินเราก็ทำตามปกติเหมือนในตอนเช้าก็คือเสิร์ฟน้ำ inform ข้อมูลแขก แล้วก็คีย์ข้อมูลแขกลงตมตามปกติ ขั้นตอนทุกอย่างเหมือนตอนเช้า
และนี่ก็เป็นข้อมูลและประสบการณ์ต่างๆ ของโรงแรมมอริซีที่เราได้ไปฝึกประสบการณ์มานะครับ หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่น้องๆทุกๆคนครับผมขอบคุณครับ